สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ผมจะต้องมีความจริงที่ต้องเปิดเผยนะครับจะต้องปกป้องเพราะว่ามีกระแสกระแสหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าออกมาได้สักพักแล้วแหละครับว่าเหรียญแบบเนี้ย นะครับหลวงพ่อเดิมปี 82เนี่ยเป็นเหรียญเก๊ครับนะเขาบอกมาแบบนั้นนะครับนะผมก็จำไม่ได้รับใครพูดนะครับเขาบอกว่าพ่อเดิม 82 แบบนี้เป็นเหรียญปลอมซึ่งเหรียญนี้นะครับมีหลายบล็อกหลายแบบมากๆแต่ที่อยู่ในมือผมนี้นะครับหนังสือปี 2516 นะครับที่ลงเกี่ยวกับข้อมูลหลวงพ่อเดิมไว้ได้กล่าวไว้ว่าครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญรุ่นหลังนะครับไม่ได้บอกว่าเป็นพระเก๊แต่อย่างใดครับนะทีนี้เราต้องไปพิสูจน์ทราบกันครับว่าเหรียญแบบนี้นะครับออกที่วัดไหนกันแน่นะเพราะมีหลายท่านครับบางคนก็รับจากหลวงพ่อกันบางคนก็รับจากหลวงพ่อคำวัดหัวทะเลบางคนก็รับจากหลวงพ่อน้อยครับวัดหนองโพนะครับเดี๋ยวผมให้ดูหลักฐานด้วยนะครับเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญแท้อย่างแน่นอนเหรียญเป็นลักษณะของรูปไข่มีหูในตัวนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ ด้านหลังนะครับเขียนว่าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับลงยัน5นะโมพุทธายะนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูด้วยครับ นี่ครับเวลาเราซูมดูนะครับเราจะเห็นถึงผิวเหรียญที่ตึงนะครับมีรอยเส้นสาดรัศมีเกิดจากแรงกระแทกครับ นะลักษณะของ นะสังคตินะครับ ท่อนขานะครับมีรอยแกะรายละเอียดนะครับปลายเท้านะครับจีวร นะฮะใบหน้าหลวงพ่อครับสวยงามนะครับสวยงามมากนะครับด้านล่างนะครับระบุไว้ 2482 ครับพลิกดูด้านหลังก่อนครับนะฮะเขียนว่าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ นี่ฮะวัดหนองโพนะครับเป็นยัน5ครับข้างบนเป็นอุณาโลม3ตัวครับแล้วก็พระคาถานะครับด้านในเป็นภาษาขอมเขียนว่านะโมพุทธายะมาดูขอบข้างกันครับนะครับขอบข้างเนี่ยจัดว่าเป็นขอบข้างที่ตัดโบราณมาก นะครับตัดโบราณมากบางท่านเนี่ยบอกว่าเป็นปีนะครับ151412นะครับก็เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กัน นะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยผมดูจากขอบตัดแล้วเป็นตัดโบราณไม่แน่ครับเหรียญนี้อาจจะก่อนปี 2500 ก็ได้นะครับ นะแล้วที่สำคัญครับนี่หูเหรียญครับรอยเจาะทีเดียวไม่มีการถอดพิมพ์จากที่ไหนครับนะเป็นบล็อกที่แกะขึ้นมาโดยเฉพาะครับ นี่ฮะขอบตัดเป็นตัดแบบโบราณเลยครับนะตัดแบบแทบจะไม่มีฟันเฟืองเลยนะครับตัดแบบโบราณแบบนี้แล้วกันครับผมขออนุญาตเล่าเป็นประวัติศาสตร์นอกตำรานะครับเมื่อประมาณสัก20ปีก่อนนะครับพ่อผมเล่าให้ฟังว่ามีคนเก็บสะสมอยู่ครับหลายสิบเหรียญนะครับเนื่องจากเขานะฮะเขาเชื่อกันว่านะครับเป็นบล็อกที่ทันตัวหลวงพ่อเดิมนะครับแต่อันนี้ จริงเท็จประการใดต้องรอพิสูจน์นะครับแต่เหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญปลอมอย่างแน่นอนเป็นเหรียญแท้ครับทีนี้ครับเราต้องไปหาวาระการสร้างนะครับเพราะว่ามีคนได้รับแจกจากหลายหลวงพ่อครับหลวงพ่อกันเขาแก้วหลวงพ่อคำวัดหัวทะเลหลวงพ่อน้อยวัดหนองโพนะครับนี่ฮะ นี้มาดูหนังสือเล่มนี้นะครับหนังสือชื่อว่าอภินิหารและพระเครื่องครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับหนังสือเล่มนี้มีความเก่าแก่มากๆนะครับพิมพ์เมื่อปีพ.ศ. 2516 ครับนะฮะจาก นะผู้เขียนไว้นะครับนี่นะครับ ก็หน้านี้ครับเขาได้เขียนลงวันที่ไว้ที่ 24 มกราคม 2516 นะครับก็แสดงว่านะครับข้อมูลนี้ก็ต้องเป็นข้อมูลก่อนปี 16 นะครับแล้วก็มีสารบัญต่างๆนานาครับทีนี้ครับมาดูหน้าที่เราสงสัยกันนะครับ นี่ครับหนังสือเก่านะครับค่อยๆเปิดนะครับเดี๋ยวจะชำรุด นะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับหนังสือเล่มนี้มีความน่าสนใจตรงที่มีชื่อสมณศักดิ์นะครับของเจ้าคณะ นะครับสมณศักดิ์ของเจ้าคณะนครสวรรค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวนะขออนุญาตเปิดแป๊บหนึ่งครับพี่ นี่อันเนี้ยนะครับเจ้าของเนี่ยนะครับเขาขายอยู่20 บาทนะครับสำหรับเล่มนี้นะครับซึ่งเขาบอกว่ามีคนจองไว้ผมเลยให้เขา100 บาทนะครับเพื่ออยากจะได้ครอบครองหนังสือเล่มนี้ครับเพราะว่ามีชื่อนะครับเจ้าคณะนะครับที่คล้องจองกันมากๆนะครับผมยกตัวอย่างพระครูวินิตธรรมสารพระครูนิทานโพธิวัฒน์พระครูพิพัฒน์ธรรมสารครับพระครูนิวาสธรรมขันธ์พระครูนิพันธ์ธรรมคุตพระครูนิรุตธรรมธรพระครูนิถากรโสพลนี่เป็นเจ้าคณะของนครสวรรค์เมื่อยุคก่อน นะครับนี่ฮะอันนี้เขาก็ลงระบุไว้ครับอันนี้เป็นเหรียญปี82นะครับข้างกระบอกหูเชื่อมนะครับเป็นเหรียญรูปไข่นะครับทีนี้ครับถัดมาอีกหน้าหนึ่งนะครับเป็นเหรียญที่ผมได้ยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นลักษณะหน้าเล็กๆครับนะแบบนี้แบบเดียวกันเลยนะครับแบบเดียวกันนะครับเขาได้ระบุไว้ว่านะครับเหรียญหลวงพ่อเดิมรุ่นหลังเนื้อทองแดงด้านหน้านี่แล้วก็ขยายใหญ่ครับเหรียญหลวงพ่อเดิมรุ่นหลังเนื้อทองแดงนะครับด้านหลังครับขยายใหญ่เพราะฉะนั้นครับเหรียญรุ่นนี้นะครับก็ต้องสร้างก่อนปี 2516 อย่างแน่นอนนะครับส่วนวาระการสร้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาร่วมกันพิสูจน์ครับใครมีตำนานใครมีประวัติศาสตร์นอกตำราสามารถพิมพ์นะฮะคอมเมนต์เอาไว้นะครับเพื่อทำให้เหรียญนี้ครับสมบูรณ์นะครับ ฝากพี่ๆไว้นะครับสำหรับหลวงพ่อเดิมพุทธสโรครับวันนี้ขออนุญาตออกมาปกป้องออกมาแก้ต่างให้ครับนะฮะเพราะพระเนี่ยนะครับเป็นพระโบราณรับมาตั้งแต่ในอดีตครับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ